ความลับของบ้านต้นไม้ สวัสดีจากคุณลุงตุลลูกนกปีกลายสก๊อตทั้งหลายตีปีกผับผับวิ่งลงบันไดตึกตัก อากาศหนาวอย่างนี้ก็ยังร่าเริงกันดีนะเด็กๆ คุณลุงตุ่นผู้ดูแลบ้านต้นไม้ยิ้มทักทาย เอ๊ะ ถือถุงแสนสวยกันทุกตัวเลย มีอะไรอยู่ข้างในถุงนะ ไม่บอกหรอกนะ ลูกนกตอบทันทีเหมือนรอคำถามนี้อยู่แล้ว ก็มันเป็นความลับนี่นา บอกหน่อยน่าอยากรู้จริงๆนะ ไม่บอก ความลับ ลูกนกพากันยิ้มกริ่ม กระโดดหยองแหยงกันใหญ่ แล้วคุณพยาบาลกระต่ายก็เดินลงบันไดมา ทั้งสองกำลังจะไปโรงพยาบาล ความลับมันคืออะไรหรือจ๊ะ บอกฉันคนเดียวได้ไหม ไม่บอกหรอก เอาไว้ค่อยบอกตอนเรากลับจากที่ทำงานแล้วก็ได้นะ ไม่จ้ะ ไม่บอก ความลับ อุ๊ย มัวแต่เล่นเพลินจนลืมเวลาไปเลย เอาล่ะ พวกเราไปทำงานก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ หนังสือพิมพ์มาส่งหรือยังครับ คุณลิงซึ่งเป็นช่างเดินลงมาจากชั้นสี่ นี่อะไรเอ่ย รู้ไหม รู้ไหม ลูกนกปีกลายสก๊อตพากันยื่นถุงออกมา อืม อะไรนะ ไม่รู้เลย ลูกลิงพูด ไม่รู้ละสิ เพราะว่าเป็นความลับนี่นา อยากดูข้างในไหมจ๊ะ ไม่อยากดูหรอก คุณลิงบอกแบบไม่สนใจ ลูกนกพากันผิดหวัง คุณนกฮูกจะต้องตกใจแน่ๆ ก็คุณนกฮูกตาโตมากนี่นา เราไปห้องของคุณนกฮูกกันเถอะ ไปไป ลูกนกพากันขึ้นไปที่ชั้นเก้าพลางตีปีกผับๆไปด้วย เอาเด็กๆ ถือถุงอะไรอยู่ล่ะนั่น ต้องมีของดีอยู่ข้างในแน่ๆเลย อยากดูไหมจ๊ะ อยากดูอยากดู ไม่ให้ดูหรอกจ้ะ ความลับ ลูกนกทั้งหลายยิ้มกริ่ม กระโดดหยองแหยงอย่างร่าเริง ความลับของบ้านต้นไม้ เรื่องราวของเหล่าลูกนกปีกลายสก๊อตที่ถือถุงความลับไปทั่วบ้านต้นไม้ ซึ่งมีทั้งผู้ที่อยากรู้ความลับและไม่อยากรู้ความลับนั้น ส่วนคุณลุงตุ่นเองก็มีความลับของบ้านต้นไม้มาบอกเหล่าลูกนกปีกลายสก๊อตเช่นกัน นิทานเรื่องนี้นอกจากจะส่งเสริมจินตนาการให้เด็กๆได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันแล้ว ยังได้เรียนรู้ฤดูกาลและวัฏจักรของธรรมชาติอย่างง่ายๆ ผ่านการเจริญเติบโตของลูกโอ๊ก การเจริญเติบโตของผีเสื้อ การจำศีลของคุณกบ รวมถึงได้เรียนรู้การยืดหยุ่นความคิดอีกด้วย ถ้ามีเรื่องที่คนอื่นไม่รู้ แต่เรารู้อยู่คนเดียวก็อาจจะสนุกดีนะคะ ไปติดตามความสนุกกันต่อได้ในนิทานบ้านต้นไม้เล่มใหม่เรื่องความลับของบ้านต้นไม้